มึงตลกแล้วนะเว้ยรีบบอกเขากลับมาเลยนะรีบโทรบอกเขากลับมาเลยนะไม่งั้นผม
กลับสวัสดีชมทุกท่านเลยก็แล้วกันนะครับผมบลูอีกแล้วนะครับเนี่ยเปิดคลิปแบบเก่ามาแล้วโอเค สักช่วงนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีหาหินวิญญาณนะครับหินวิญญาณคือผมเคยทำไปหลายคลิปแล้วแหละ แต่ตอนนี้แบบผมไปรู้ทริคใหม่ๆมาเยอะนะครับผมสำหรับการหาหินวิญญาณนะ ก็ก่อนอื่นเลยก็คืออยู่ตรงนี้นะครับมุมขวาบนรูปร้านค้านะ ก็จะมีของขวัญฟรีอยู่นะครับซึ่งเราสามารถเอาหินวิญญาณได้จากกล่องนี้ด้วยนะครับผม ก็จะได้ทั้งหมด20อันนะถ้าเราสุ่มโชคดีได้นะนี่เปิดแม่งเลย โอเคไม่ได้เฮีย โอเค ต่อไปก็คือไอ้ร้านตรงนี้นะครับ นี่ ตอนนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ เอาจริงร้านนี้มันเป็นอะไรที่หาหินวิญญาณง่ายที่สุดแล้วนะครับ คือกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่หาหินวิญญาณง่ายที่สุดแล้วนะครับผม พูดติดๆขัดๆไว้เฮีย โอเคนะครับนี่คือภารกิจที่เราต้องทำนะครับก็คือออนไลน์แล้วก็สร้าง100บล็อกนะครับผม นิดหน่อยนะทำลายเตียงก็ได้20เลยนะครับเล่น5เกมอะไรพวกนี้ ก็ถ้าใครอยากฟาร์มพวกนี้นะครับผมแนะนำให้ไปฟาร์มในโหมดโซโล่นะครับผมเนี่ยโหมดโซโล่นะครับ คือมันจะมีโอกาสได้ของพวกนี้เยอะกว่าเพราะว่าการที่เราทำลายเตียง1ครั้งเนี่ยนะครับเราก็จะได้แบบ20คะแนนเลยนะครับผมก็คือในโหมดโซโล่คือถ้าเราเก่งพอเราก็แบบ ไปทำลายเตียงรัวๆเลยนะครับก็ได้นะ <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ยแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ นี่ กิจกรรมใหม่ตอนนี้นะครับเหลือเวลาแค่9วันนะตอนที่ผมอัดอยู่นะมาทำได้นะครับผม นี่ครับผมได้ไปแล้วนะ500ก้อน แล้วก็ใครก็จะมาแลกอันนี้ก็ได้นะเนี่ย แลกได้99ครั้งนะครับเนี่ยซ้ายใช้30เนี่ย คือวันหนึ่งเราก็จะได้ประมาณ40อันใช่ไหมอันสีแดงๆเนี่ยก็เอามาแลกได้วันละ100วันละ100 9วันก็900อ่ะนะครับผม โอเคแล้วก็มีอันนี้แลกนะครับผม คือกิจกรรมนี้ผมไม่แลกของอย่างอื่นเลยผมจะแลกแต่ challenge อย่างเดียวนะครับแลกแต่หินวิญญาณอย่างเดียวเลยนะครับผมเพราะว่าอย่างอื่นมันดูนะครับ โอเค หาได้จากไหนอีกก็ น่าจะมีแค่นี้นะครับผมเท่าที่ผมจำได้นะเติมเงินนี่มีอะไรปะวะ ไม่มีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการหาหินวิญญาณนะ เอาแล้วก็อีกตรงนึงนะครับก็คือตรงร้านขายเหรียญตรงนี้นะนี่300โอ้โห300นี่แลกได้5ครั้งนะก็เอา3ไปคูณ5นะครับผมโอ้โห โคตรเยอะนะครับ <coughs> โอเคมาดู challenge ผมกันดีกว่าว่าตอนนี้ถึงระดับไหนนะครับ นี่ครับโอ้โหเกือบสุดแล้วนะนี่โจมตีจุดอ่อนนี่ผมอัพ damage ดาบกับการป้องกันอย่างเดียวเลยนะครับผมนี่อัพต่อเลย ผมจะอัพแค่พวก damage ดาบแล้วก็การป้องกันให้มันเยอะๆนะครับพวกอย่างอื่นอะไรที่มันไม่จำเป็นผมก็จะไม่เอานะ คือการป้องกันผมก็จะเอาถึงแค่แบบ ถึงแค่ไอ้หนามนี่ก็พอนะครับการป้องกันเนี่ยส่วน damage ดาบผมก็จะเอาถึงขั้นสุดเลย ส่วนพวกนั้นส่วนพวกของที่เหลือพวกทองอะไรพวกนี้ผมก็ไม่เอานะเพราะว่ามันไม่จำเป็นนะ เป็น challenge ที่ไม่จำเป็น ไอ้พวกนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่หรอก นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับผมโอเค ไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับโหมดดูโอนะครับผมโอ้โห ไม่ได้เล่นมานานนะครับมาเล่นให้ดูเลยนะโหมดดูโอส่วนมากผมเล่นแต่โซโล่นะ โซโล่กับCVC นะครับแล้วก็โหมด rank นะ โหมดดูโอนี่แทบไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับว้าว โอเคนะครับโอ้ยมาละไหนดูซิ ซื้อของมาก่อน นี่ครับคือถ้าเราฟาร์มเตียงมาเยอะเราก็จะได้หินวิญญาณเยอะนั่นเองนะครับผมโอ้โห มานะตรงนี้ ไหนดูดิ แค่ในกันเชียวว่าสีนั้นอะ มาแลกเตียงกันหน่อย แลกเตียงกันบ่ แลกเตียงกันบ่ไอ้ มาแลกเตียงกัน โอ้ยโอ้ยหายไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย โอ้ยเรียบร้อยหนึ่งตัวหนึ่งคิว นะจ๊ะ โอ้โหโอ้โหมันพังเตียงเราแล้วว่าทุกคนน่ากลัวจังเลย เฮ้ย มาแล้วตอนนี้ เพื่อนเราทำการวิ่งหนี อุ้ย โจมตีโจมตีด้วยความเร็ว โจมตีด้วยความเร็ว โอ้ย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 ไปไหนแล้ววะ อ้าว สู้กันไปแล้วกันกูขอฟาร์มเลือดก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ให้โจมตีอะไรทั้งนั้นอ่ะตอนนี้อ่ะ เออกูตายได้ไงวะ <laughs> ไปแล้วเจ้า ไม่ตายอะไรทั้งนั้นน่ะไอ้เหี้ยกูไม่มีวันตายเว้ยกูคือพระเจ้าเข้าใจไหมกูคือพระเจ้าเว้ยกูไม่มีวันตายถอยไปไอ้เหี้ยโง่ไปละ กูคือพระเจ้าเว้ยมึงทำร้ายกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยคือพระเจ้ากูเป็นอมตะแล้วตอนเนี้ย จำไว้ ไหนดูดิไม่มีทองใช้เลยเหรอโอ้แย่แล้วทุกคน โอ้มันมีเกาะทองแล้วทุกคนเราต้องพัฒนาฝีมือนะเนี่ยเอามานี่เลยดาบเพชร <laughs> เฮ้ยไม่มีทองให้กูเลยเหรอวะนี่มาแล้วมาแล้วทอง เย่ละ โอ้เย่ละโอ้ปะอ้าว ลงไปทำไมอ่ะ มานี่ดิไอ้สัตว์ เชียงโง่กูมีดาบเพชรเว้ย ด่าเขาอีกกู ขออภัยครับสำหรับคำหยาบนะผมพูดเพื่อความสนุกเฉยๆนะไม่ต้องใส่ใจซีเรียสโลกสวยอะไรขนาดนั้นก็ได้นะครับผมโอ้โห มาละ บล็อกไม้นี่เยอะจริงๆเลยนะ โอเค ต่อไป ชิบชิบชิบมาละตอนนี้ ดาเมจดาบอุ้ยสีขาว สีขาวไม่มีคนกันเตียงงั้นเด้ออาเชี่ยโดนกูแล้วตรงนี้โดนกูแล้ว โดนกูเล่นแล้วตอนนี้ มาละ เตียงพังทุกเตียงแล้วนี่หว่าหรือว่าตอนนี้จะได้ที่หนึ่งวะ อาจจะได้ที่หนึ่งก็ได้นะ เฮียสีขาวอยู่ด้านบน สีขาวสีเทานะสีเทานี่แหละ โอเคเราไล่ฟาร์มของไว้เรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องอะไรมากนะเราชิวๆอยู่แล้วตอนนี้ นี่ โอเค มาละ ตรงกลางมีคนเปล่าวะ อุ้ยมีคนไปฟาร์มของตรงกลางเราต้องไป จัดการเขานะครับไม่งั้นมันจะโกงเกินเรานะ เฮ้ยมานี่มาสู้กันมาสู้กันซะดีๆไม่ญาติดีอะไรทั้งนั้นน่ะไอ้เหี้ยถอยไป เนี่ยมันคือเกมต่อสู้นะเราจะไม่พันธมิตรกันนะเดี๋ยวกูโดนแบนไม่ใช่อะไรหรอก ไม่รู้กันว่าเกมนี้ทีมกันแล้วจะโดนแบนหรือเปล่านะแต่เกมอื่นนี่โดนแบนนะครับ เคย มา เล่นไปเรื่อยนะเหลือใครบ้างเนี่ย2 3โอ้เหลือเราคนเดียวนี่หว่าเพื่อนเราตุยไปแล้ว ไม่นะเพื่อนโอ้โห อุตส่าห์ดูด้วยกันมาตั้งนานนะครับมา ปั๊บมาเลยเกราะเพชร ไม่สนใจอะไรครั้งนั้นใครด่าโกงก็แล้วแต่นะครับ จังหวะนี้มันต้องแบบ serious mode ละ มาเกราะเพชรเต็มตัวว่ะเชี่ยใครจะเอากูลงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนกูว่าต้องมีพวกเหลี่ยมแน่ๆไอ้เหี้ยนะมึงเชื่อไหมว่ามันต้องมีพวกเหลี่ยมอะ ต้องมีคนเอาระเบิดเพชรมาใส่กูแน่ๆเว้ยกูว่า มา เข็มทิศมหาปรัยอยู่ตรงนั้นหนึ่งตัวนะคน เอา emerald มาดิเอายาวิ่งเร็วกับยาล่องหนมาดิเผื่อแม่งหนีเหี้ย นั่นแหละวิ่งเข้ามาตรงกลางวิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามาเลยมาวิ่งเข้ามา มาวิ่งเข้ามา เว้ยทำไมกูแหลกไว้เฮีย โอ้ย อ่ะอ้าวเอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ เอากูตายแล้ว
มึงตลกแล้วนะเว้ย
โอเคมาต่อกันอีกสักเกมดีกว่านะครับผมเดี๋ยวคลิปมันสั้นเกินไปนะโอเค มาเล่นปกตินะครับอันนี้ โอเคค่อยๆต่อบล็อก วาง เรากันเตียงก่อนนะครับก่อนอื่น ไม่รู้จะพูดอะไรดีนะคลิปนี้มาแค่แบบว่า สอนวิธีหา challenge เฉยๆไงไม่รู้จะพูดอะไรดี <laughs> นะครับไม่ได้จะมาสอนไม่ได้จะมาทำอะไรด้วย นี่ครับผมโอ้โห เมื่อกี้มีคนบอกผมมาอยู่นะว่านี่สอนหนึ่งๆหน่อยนะครับ ผมก็ไม่รู้อะไอ้เหี้ย มึงเห็นกูเล่นเก่งขนาดนั้นเลยเหรออะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ให้กูมาสอนหนึ่งๆเนี่ยโอ้ เฮ้ยเจอคน ชื่อม่วงเฮ้ยแหลกๆไอ้เหี้ย มานี่เลย สัตว์วิ่งหนีหรอโอ้ย ชื่อสีแล้ววิ่งหนีนี่ว่าไอ้น้องโอ้โหไปละ โอเค เราฟาร์มของก่อนนะตอนนี้รู้สึกว่าทีมเราจะน่าจะตึงนะครับโอ้โหแบบไล่ฟาร์มเตียงรัวๆเลยนะครับสำหรับทีมเราโอเคมา เดี๋ยวเราแบบถ้าทีมเราไล่ฟาร์มเตียงก็ไล่ด้วยนะครับนี่โอ้โห นี่ดูดิตึงแค่ไหนกันเชียวโอ้ยเชียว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 โอ้ challenge เหรอ challenge สูงเลยเฮีย ตีเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมีบอลน้ำหาอะไรวิ่งก่อนไอ้เหี้ยเกมดีเกินเฮ้ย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  ไปก่อนไอ้น้อง มาละ แน่จริงก็ยิงธนูมา โอ้ยเชี่ยมันตามมาแล้วโอ้โหไปละไอ้เหี้ย ไม่สนอะไรทั้งนั้นอ่ะ ไม่มีของดี เอาจริงผมไม่ต้องฟาร์มของแล้วก็วิ่งไปเกรียนของตรงกลางได้เลยเนี่ยเพราะว่าเราตายของก็ไม่ตกไงใช่ไหม พวกแร่นะถ้าเป็นของอื่นน่าจะตกอยู่ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรผ่านหน้ากูไปแป๊บๆช่างมันเถอะ โอเคมา เดี๋ยวเราไปเกรียนของตรงกลางกันนะครับนี่เซตเกรียนของตรงกลางไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ โอเค เฮ้ยอะไรผ่านหน้ากูไปวะเมื่อกี้เฮียหลายครั้งแล้วนะ โอเคมา ฟาร์มของเนี่ยเพชรนี่แลกก่อน โอเค สีเหลืองน่าจะตึงนะครับเมื่อกี้สีเหลืองแบบโอ้โหตบกูแบบร่วงเลยนะครับ challenge สูงจัดนะครับ เคยมา ของประมาณนี้น่าจะพอนะครับ เดี๋ยวเราไปเกลียนคนอื่นนะไปเกลียนสีอื่นนะนี่สีเหลืองทำเราไว้เยอะนะครับเดี๋ยวเราไปเอาคืนบ้างนะครับห่วย มา แค่กันเชียววะ เฮ้ยไอมีปีกนี่ใช่ไหมไม่ใช่นี่หว่า ตัวไหนมันฆ่ากูวะเมื่อกี้ ไปไหนแล้ววะเนี่ยเราตามเพื่อนเรานะเราให้เพื่อนเราจัดการ เฮ้ยตัวนี้แน่เลยเฮียกูจำชื่อไม่ได้มาละ มาเลยไอ้น้อง มาสู้กับพี่ อีกครั้ง มานี่ กูเชียไปไหนแล้ววะ โอเคเฮีย อะ ไอ้เฮียมังกรโอ้โห เคย มา เป็นไงเรียบร้อยยัง ซื้อของก่อนอ่ะตายแล้วนี่หว่าเฮียเรียบร้อยนะเพื่อนเราจัดการไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือสีน้ำเงิน นะ โอเคมา เดี๋ยววิ่งตามหาคนก่อน ไปไหนกันหมดวะเราตามเพื่อนเราไว้นะครับแต่กูตายนะไม่ใช่อะไร โอเคมา ในฟาร์มเพชรก่อนนี่เผื่อเจอแบบในหนึ่งหนึ่งกันนะครับ จะได้สอนหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยเฮียมาละตัวหนึ่งบนนั้นเราวิ่งตามกัน ถอยไปเพื่อนตัวนี้กูขอเองกูขอเฉิดฉายกับตัวนี้หน่อยดีวะเฮียมาละ น้ำเงินตัวนั้น มาละวิ่งโชว์เลยเฮีย4x100คิดว่าจะเร็วกว่าน้ำยาพี่งั้นเด้อโอ้เฮีย ตามเลยเฮีย ปั๊บ เอาไปไหนวะเฮีย โอเค โอ้โหไม่มีพาราไกเดอร์โอ้แย่ละทุกคน ชึบ ใบมังกรไปแล้วเฮีย เราจะไม่หวงของนะครับโอ้โหเราแบบใช้ไปเลยนะครับ นะเดี๋ยวหวงของไปเดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้อีกนะครับ ใช้ให้มันคุ้มไปเลยดีกว่านะครับโอ้ย มาอีกหนึ่งตัวอยู่ไหนวะอะ